ดีไอแปดพัน
แปดพัน
อา ครับแปดพัน อา ขับสิบสอง
อืม
สิบสองดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว
อู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบสองดอก
ครับข้างละหก
ข้างละหกเลย
ดู ตาโซ โจ ชุมสงสาร ดู พระภูมิ น้องยัง ตุ้มมือ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ Studio ครับวันนี้ โอ้บรรยากาศครับผม ฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมาแล้วครับ วันนี้ผมนำพาพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ มา เอาเป็นว่ามาเยี่ยมเยียนครับของเอ่อ นี่ครับสำนักงานบรรจงซาวด์ครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงก็แกกำลัง เอ่อ sound check อยู่พอดีเลยครับ นับได้ว่าเอ่อบรรจงซาวด์นี่ก็มีชื่อเสียงใน หลายน่าจะหลายหลายสิบปีมาแล้วครับในนามของอาจารย์บรรจงซาวด์หรือว่าคุณพ่อบรรจงซาวด์ครับ ที่โด่งดังใน ในยุคนั้นเนาะ ตอนที่ร่วมงานกับคุณพ่อ บุญเฮือ นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า รอไป ทำความรู้จักกับ คุณพ่อบรรจงกันเนาะไป โอ้ วันนี้มา แกก็กำลัง ซ้อมมืออยู่พอดีครับเทสเสียง โอ้ นี่ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับผม
โอ้นี่ครับคุณพ่อบรรจงซาว
อ้าวมายังไงไปยังไง ขออนุญาตหนวดยังไม่ได้โกนเลยครับ
เนี่ย <laughs> ครับช่วงนี้ก็ต้องสวมแมสอย่างว่าเนาะครับพ่อเนาะ
แมทครับแมทฮะครับผม
อ๋อเป็นไงบ้างพ่อครับทุกวันนี้สบายดีไหมครับ
สบายดีครับผม
อ๋อยังสบายดีอยู่เนาะ
ก็ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
อย่า
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแต่
เหมือนเดิม
ก็ขาดพระเจ้าท่านเองครับ
<laughs>
ขาดงานขาดพระเจ้า
ครับ
ครับช่วงนี้
นี่ครับนี่ก็เป็นคุณพ่อบรรจงซาวเนาะในยุค ในยุคประมาณประมาณสิบปีที่แล้วเนาะที่โด่งดังในโลกไปใน ช่วงนั้นนะครับพ่อที่
ครับตั้งแต่บุญเฮือ
ชื่อเสียงพ่อก็มาน่าจะ
บุญเฮือเสียงสวรรค์นะครับ
เนาะจากคุณพ่อบุญเฮือเสียงสวรรค์ช่วงนั้นครับ
ครับ
นี่ครับก็คือคุณพ่อบรรจงซาว
ครับ
คุณพ่อตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ สำนักงานอยู่ที่ บ้านตาโฮนะครับผม
อ๋อบ้านตะฮอเนาะตอนนี้
ตำบลศรีภูมิครับอำเภอกระสัง
ครับ
ย้ายจากปั๊มซัสโก้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ครับแต่ก่อนก็พ่ออยู่แถวระกาเนาะสี่แยกระกาอืม
ระกา อำเภอกระสังครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นสำนักงานของคุณพ่อบรรจงซาวครับ
ครับยังไม่เรียบร้อยครับเพิ่งจะมาอยู่ได้สองปีนะครับ
อ๋ออันนี้เพิ่งมาอยู่ได้สองปีเนาะที่นี่ที่นี่ครับ
สองปีครับยังสร้าง
นี่ก็เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ
บ้านเกิดครับบ้านเกิดเรามาปลูก โกดังอยู่นอกหมู่บ้านเขา นะครับไม่ไม่รบกวนใครๆทั้งนั้นนะครับก็ขออนุญาตอาจจะมีเสียงเล็ดลอดไประยะประมาณกิโลกว่า
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนี่ก็เป็น
โดยรอบครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ
โอ้ มีรถแห่ด้วยครับนี่
รถแห่ครับรถแห่ก็กำลังจะขึ้นโป่งขึ้นอะไรข้างๆครับยัง
ครับโอ้โหสุดยอดมาก
รอสีตรงนี้ลง
บรรยากาศดีมากครับ
ครับ
สำนักงานคุณพ่อนี่ รอบข้างก็เต็มไปด้วยนี่ครับทุ่งนาครับทุ่งนารอบข้างหมดเลยครับพี่น้อง
ธรรมชาติบรรยากาศธรรมชาติบำบัดครับตรงนี้
อืม ครับ อ่ะ พ่อตอนนี้ มีอะไรอยู่บ้างครับเดี๋ยวพาผมเดินชมหน่อย
มีชุดคาราโอเกะเวลาเงาเงา
โอ้ อันนี้มีชุดคาราเกะด้วย
ครับผม
โอ้โห
เวลาเงาเงาครับผม แล้วก็มี
ตอนนี้เป็นชุดคาราเกะนะพี่น้อง
ครับแล้วก็วันนี้ถือโอกาสลองครอสของช่างใหญ่สุพรรณบุรีครับส่งไปโมมาครับตัวนี้
อ๋อ ตัวไหนครับนี่
ตัวนี้ส่งไปโมมา
อ๋อนี่เอาไปโมมา
ครับไปโมครับเป็นแบรนด์ของของไทยๆเนี่ยแต่เสียง
โมที่ไหนครับพ่อ
อของบริษัท
อ๋อ
ของเขาอาจจะ ด้อยกว่าก็ต้องไปให้ช่างใหญ่เขาไปเพิ่มออฟแอมมาครับเสียงครับ
อ๋อครับก็คือเอาเป็นว่าไปโมกับช่างใหญ่เนาะ
ครับ
ช่างใหญ่สุพรรณบุรีใช่ไหมครับ
บิ๊กแบงบิ๊กแบงสุพรรณบุรีครับ
หรือว่าบิ๊กแบงเนาะ
ครับตัวนี้ก็
อันนี้เป็นมิกอู้
เป็น mix ยามาฮ่าครับ
ยามาฮ่าครับพี่น้อง
เอ็ม ซี
หนึ่งสองศูนย์สอง
ครับใช้ไฟ
โอ้โห
ร้อยสิบครับ
อ๋อนี่ไฟร้อยสิบบ่ครับ
ไฟร้อยสิบครับเป็นเป็นของนอกครับถือว่าที่
โอ้ ของนอก
ยามาฮ่าตัวนี้ถือว่าเสียง เสียงโอเคเสียงที่อยู่ในใจผมนะครับ
ครับ
ก็มันมี มีข้างในครับตัวใหญ่
อ๋อมีข้างในอีกโอ้
นะครับในห้อง ครับแล้วก็ ก็มามาชมบิ๊กแบงของช่างใหญ่นะครับถือโอกาส
อ่ะไปดูบิ๊กแบงหน่อยครับ มาแล้วก็ต้อง
มาแล้วก็ลุย
ลุยเลยครับพี่น้อง
อ่ะตัวนี้ชุดคาราโอเกะครับ
อ๋อนี่เป็นชุดคาราเกะ
ครับครับบางวัน้ก็
โอ
สับเปลี่ยนเป็นเสียงกลางของ เดมา
อ๋อเดลมา
เดมาคู่หนึ่งครับแล้วก
ครับ
็ เป็นจุดแฝงของแบรนด์หลุยออดิโอ
อ๋ออันนี้เป็นของอาจารย์หลุย
ครับแฝงแฝงสามสิบครับครับครับตัวท็อปของเขา
หลุยสุรินทร์เนาะ
หลุยออดิโอสุรินทร์ครับก็
อ๋อ แต่ตอนนี้สติ๊กเกอร์หายแล้วพี่น้อง
ครับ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  หายเพราะว่าหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ตู้ sub ตู้เบสก็น่าจะเป็นของ น็อตไฟสเต็มครับน็อตมหาสารคาม
ตัวน็อต อ๋อตัวนี้เขาเรียกว่าสูตรอะไรครับพ่อเนี่ย
สูตร
น่าจะเทอร์โบเลยเนาะ
เทอร์โบครับเทอร์โบ
อืมเทอร์โบน็อตครับ
เทอร์โบครับ
อันนี้กี่นิ้วครับพ่อ
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนิ้วเนาะนี่ครับ
มีอยู่ มีอยู่ ยี่สิบสี่ใบครับ
โอ้นี่นะ ตัวนี้นะยี่สิบสี่ใบ
ครับอยู่อยู่อยู่ที่อยู่ในรถหกนี่หกแล้วก็อยู่ในในฝาก
อ๋อ
ฝากในบ้านปู่ไว้อีกสิบสองครับ
ครับโอ้โห
ปีวี่ครับเหลือปีวี่สองใบมรดกที่จิตใจที่ผมชอบที่สุด
โอ้พรีวีครับ อืม
ก็คือ สมัยก่อนทำธุรกิจคาเฟ่ก็มีเงินแล้วก็ไป mix เสียงกับท่านอาจารย์อาจารย์เอ็มสเปคคอนครับท่านอาจารย์หมึกนะฮะ
อ๋ออาจารย์หมึก
ก็ ไป mix เสียงให้ยุญาติเยอะ
ครับ
ก็ซื้อมาคู่หนึ่งแสนสอง
อื ม โอ้คู่นี้นะ
ใบละหก ครับใบละใบละหกหมื่นครับ
โอ้โห
ไปเจอแล้วก็ชอบเสียงมันก็ซื้อต่อจากยุญาติเยอะมาคู่หนึ่งหกหมื่นตอนนั้นตอนนั้นมีเงิน
ครับ อืม
<laughs> พอได้มาตัวนี้หกหมื่นก็ เสียแดงเจ้าของร้านอาหารเสียเสียแดงร้านอาหาร ตะวันแดงที่สุรินทร์เขามาเจอเขาก็เช่าเครื่องเสียงเราไปสามปี
ครับ
ไปทำคาราโอเกะอยู่ที่ห้วยเสนง
อืม
ครับก็หลานไอ้เก่งก็เป็นคนที่ควบคุม
ครับ
อ่ะเชิญชม power ครับ
อ่ะ นี่ครับไปไปชม power หน่อย
อันนี้ทั้ง ห้องเก็บของทั้ง
โอ้
ห้องนอนด้วยครับ
เข้าไปได้ไหมนี่
ก็ได้ครับได้ได้มาเลย
อย่า
อันนี้ก็
โอ้
ไม่เสียครับไม่เสียแต่เสียงดีมาก
ไม่เสีย โอ้
ครับนี่บิ๊กแบงของช่างใหญ่ครั้บผม
โอ นี่บ่ครับบิ๊กแบงนี่
นี่เลยฮะตัว
อู้พี่น้องครับ
ตัวอัศจรรย์ใจครับ
นี่ครับ บิ๊กแบงครับผมตัวนี้เป็นรุ่นไหนครับนี่
รุ่นรุ่นตัวนี้
ดีอ๋อนี่
ดีอาร์ เอ็กซ์สิบ ครับ
ดี อาร์ เอ็กซ์ แปดพันนี่
ดี ไอแปดพัน อาร์ ครับ แปดพัน อาร์ ขับสิบสอง
อ๋อ
สิบสอง ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
อู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบสองดอก
ครับค่าละหกครับ
ข้างละหกเลย
ค่าละหกอยู่ที่
โอ้โห
หนึ่งจุดสาม โอห์มครับ
ให้ตายสิ
<laughs> แล้วก็มันไม่ค่อยกิน ไฟเท่าไหร่ด้วย
อันนี้เป็น switching หรือหม้อแปลงครับ
switching ครับ switching
อ๋อ switching เนาะ
ครับ
อันตัวนี้ก็เป็น ดี อาร์ เอ็กซ์ สี่พันแปด
สี่พันแปด ครับ สี่ channel ครับ
โอ้ได้สี่ channel
สี่ channel ครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องตัวนี้สี่ channel ครับ
กลาง
ของนี่ครับแบรนด์ Big Bang หรือว่าช่างใหญ่สุพรรณบุรีนครเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
นี่เอาออกไม่ได้ครับ
ครับ
ก็ลำโพงมันก็มีเหลือ
เอาตัวนี้ mix บ่
มีครับมีตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่เล่นออกคอนเสิร์ตนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนั้นก็พวกดอกพวกอะไรเก็บไว้ไม่ไม่
โอ้โห ของเยอะแยะมากเลยพี่น้อง
แล้วก็มี พวกดอกดีๆทั้งพีออดิโอรุ่นรุ่นท็อปรุ่น
อืม ตัวนี้ยังใช้อยู่ไหมครับนี่
ผมเก็บเป็นที่ระลึก
โอ้โหครับ
เอาของอเมเจอร์มาเหลือสี่ตู้
อืม
ครับเครื่องปั่นใครเอาไปครับแปดพันฮะ
โอ้
อีสุ
อ๋อเครื่องปั่นนี่นะ
อีสุไม่ไม่มีอะไรครับอะไรไปขายแล้ว
อ๋อตัวนี้ไม่มีไดครับพี่น้อง
ครับ
ไม่มีไดครับ
กระแทกกระแทกพื้นอยู่สี่ใบครับอยู่ทั้งหมดสาม
โอ้
ครับขายใบละ พร้อมดอกดอกสิบแปดนิ้วครับพีออดิโอ
อ๋อ
พันสองร้อยวัตต์ ตัวละสองพันครับ
ครับ
พร้อมดอก อ่าคอลัมน์
โอ้มีคอลัมน์อีกไหม
คอลัมน์ครับ
คอลัมน์สิบสองนิ้วอ่ะนี่
สิบสองครับ
<laughs>
สิบสอง มีมีเอครับเอนี่ขาย สองพันห้าครับ
โอ้มีแต่ของขายเลยพี่น้อง
แล้วก็อะไร อ่ะทางนู้นครับ
พาพี่น้องพาไปดูรถแห่นะครับ
อ่ะดู power ก่อนครับ ของช่างใหญ่ที่ได้ยินเสียงก็คือเราเล่นรุ่นเล็กครับของบิ๊ก บิ๊กแบงค์ครับของช่างใหญ่สุพรรณบุรี
อ๋อนี่ก็ของช่างใหญ่ป่ะครับนี่
ช่างใหญ่ครับ
อ๋อของเจ้าเดียวกันกับ
เจ้าเดียวกันกับตัวตัวครับตัวนั้นเป็นตัวท็อป
ตัวบิ๊กแบงเนาะ อ๋อก็คือตัวนี้น่าจะรุ่นก่อนเลยครับ
รุ่นก่อนครับรุ่นก่อน
อู้
แต่ก็
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นรุ่นบิ๊กครับนี่
บิ๊กครับบิ๊ก
บิ๊กก็มี เอฟ บี ห้าพัน
เอฟ บีห้าพัน เอฟ บี สามพัน
แล้วก็ เอฟ บี สามพัน ห้าพันนี่ใช้ขับอะไรครับนี่
ครับเบสครับครับเบส
ขับเบส
ครับ
ตอนนี้
ก็คือตระกูลของช่างใหญ่บิ๊กทุกอย่าง ก็ตั้งแต่แหลมกลางเบสได้ครับตั้งแต่ซับกลางเบสแหลมได้หมด
ได้เนาะ ครับโอ้โห
ของเขา
นี่ครับบิ๊กบิ๊กบิ๊ก ตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับนี่
สิบกว่าปีไม่เคยทำอะไรเลยครับ
สิบกว่าปี ไม่เคยเสียไม่เคยซ่อม
โอ้ ไม่เคยซ่อมครับก
โอ้โห็
นานๆช่างใหญ่เขาจะมาทีหนึ่งเขาก็มาถอดเครื่องของเขาแล้วเขาก็ปัดฝุ่นให้แค่นั้นเอง
อ๋อครับ ก็มีบริการหลังการขายอยู่นะครับตัวนี้
อ่าจะดูแล support ตลอดเลย
อืมโอ้โห นี่ครับนี่ก็เป็นรถแห่ของ
ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ
คุณพ่อครับตอน ตอนนี้กำลังซุ่มทำครับนี่
กำลัง กำลังลง ลงสีรองพื้นอยู่
อืม
ขอบคุณ จินนะพาวเวอร์เทคด้วยนะ
นะ
นครพนมครับหนองคาย
นี่ครับ
อ่ามาดูรถ ดูเบสครับ
วันนี้ก็รถก็ไม่ได้เอาออกนะครับพี่น้องเพราะว่าผมมาก็ไม่ได้นัดกับพ่อไว้นะก็เลย <laughs> พอดีว่าจะแวะมาเล่นครับก็เลยถ่าย
เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อน
ไปให้พี่น้องได้รับชมครับ
เบสข้างหน้าครับ
เบสข้างหน้ากี่ดอกครับนี่กี่ตู้ครับ
ตู้เบสข้างหน้าสิบสองดอกครับ
สิบสองอันนี้สูตรอะไรครับเนี่ย
เป็น สูตร ซัสโกฮีเทลครับ
โอ้ซัสโกรีเทล
ครับบรรจงซาว
โอ้โห นี่ครับสูตรซัสโกรีเทลนะ
เป็นดอกดอกดีครับดอกดีมาก
อ๋ออันนี้ดอกอะไรครับพ่อ
ดอก เอส ดี
โอ้ เอส ดี เอส ดี สิบพันเจ็ดนั่นนะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
P Audio เอส ดี เจ็ดห้า เออ พันเจ็ดร้อยวัตต์
ครับ อ่ะแล้วข้างหลังครับพาไปชมข้างหลังหน่อย
ข้างหลังก็เป็นแบรนด์ของ
โอ้นี่ โอ้โห มีเสียงกลางนี่ก็
อ๋อเสียงกลางของ
เปิดได้ทุกเมื่อครับ <laughs> อืม
ของหลุยออดิโอครับแขวนสามจุด
โอ้ ไปไปดูข้างหลังนะครับ
อยู่ฝั่งนู้น ฝนฟ้ามาแล้ว
โอ้ฝนจะตกแล้วครับพี่น้องนี่
อันนี้ก็
โอ้นี่ข้างหลังครับนี่
กำลังเทสเสียงอยู่อันนี้เอาไว้คร่าวๆก่อน คร่าวๆก่อน
โอ้ข้างหลังก็มีตู้เบสหก
หกครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว
แล้วก็ เสียงกลางแปด แหลมสี่ครับ
แหลมสีก็เอามาลองดูคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าเจ้าภาพไม่พอใจก็จะเพิ่มไปอีกเรื่อย
อ๋อ ว้า ตัวนี้เป็นสิบแปดหรือยี่สิบเอ็ดครับนี่
ๆยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด
อ๋อตัวนี้ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ดของ P Audio รุ่นสองหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
นี่ครับ สองหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
ตัวตัวท็อปของ P เลย
อ๋อ นี่ครับก็ตอนนี้ก็กำลัง ปรับปรุงครับรถ ก็ทำเรื่อยๆครับช่วงนี้
ตรงนี้ก็เวทีก็ขึ้นสนิมแล้วครับสามปีแล้ว
<laughs> โอ้ฝั่งนี้เป็นเวทีนะครับ
กับเวทีครับ
โอ้ โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง
ฟังเสียงเพลงสักเพลงนะครับ
เอาคุณพ่อเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนไหนไหนก็มาแล้วเนาะอยากให้คุณพ่อนี่ เอ่อลอง อิเล็กโทนแล้วก็พ่อร้องสดให้สักสักเพลงได้ไหมครับ
เพลงเดียวเนาะ
เพลงเดียวนะ
ครับเพราะไม่เคยได้เล่นมาสามปีแล้ว <laughs> โอเคครับไหนๆก็ไม่ได้นัดไม่ได้นัดหมายกัน
<laughs> เอาครับ นี่ครับ นั่นแหละ
ครับพอดี
พอดีผมว่าแวะมาเล่นเนาะก็เลย ว่ามาถ่ายก็เลยแกเอาอิเล็กโทนออกมาพอดีเนาะ
อันนี้เป็นชุดคาราโอเกะฮะเล็กๆครับผม
ครับผมก็เลย
ฟังดูฮะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อบรรจง
ลูกโดง ลูกโดงเกใหญ่
ลองลองลองเอ่อสักผลงานเพลงครับ
นานแล้วนะครับขอไปด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับของ มงคลซาวหรือมงคลสตูดิโอเฟซบุ๊กของมงคลซาวด้วยกันแล้วกันนะครับขอไปด้วยไม่เคยได้จับนานแล้วนะครับอิเล็กโทนฮะขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับผมฝนฟ้าก็จะตกด้วยกับงานเพลงลูกดูเกใหญ่
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังกันครับพี่น้อง โอ้ ลุจะนับ อ่ะเดี๋ยวพาไปฟังข้างข้างหน้าตู้ครับ โอ้ เพลงนี้โด่งดังมากครับใน ยุคแรกๆครับนี่ครับเพลงนี้ของคุณพ่อบรรจงซาวนะ
โอ้มาลุก ดงเฮย ตระโซ โจ ดนุ่ม โอ้มาลุกมาดง เฮย ตระโซ โจ นุ่มสงสาร ลูกดู พระพง น้องเนียง กันตุ้มเม ยเด็กสา โอ้มลุกดู สละทุมาโนเนียง กระตุ้มเอ เบกสา มาลุก โดเอ ย หรือมาลุกโด เอ โอ้มลุกโดงเก ย หรือมาลุกโดงเก ตา สงสารบองลุกโดงเนี่ยนานอนเนียง ตะเกียบสรุล โอ้ยเบลง สร โอ้มลุกโดงเนี่ยนานอเนียง ตะเกียบสรุล โอ้ยเบลงสร ไงน้องบังจอง เต้า คมบังเต้ารู้จำปา สัก ไงน้องบังจอง เต้า คมบังเต้ารู้จำปา สัก สงสารบอง บังเต้า ติงเลียง โอ้ยสรย ขมาวบองเนียงจรวง โสด โอ้บังเต้า ติงเลียง โนเนียง โอ้ยสรย พวกจรวง โสด บางส่วนเต้ากา สรย เมียนเสไทย น้องบายตอง บางส่วนเต้ากา สรย เมียนเสไทย น้องบายตอง ละอ้อบอง ตรงพอง ตรงพอง ตัวเจียงเอ้ยนอใบ เจียน โอ้ตรงพอง ตรงพองโน เนียง ជួទៀងអើយណបីជឿន โอ้ยนัง สบาย บันจุงสาว มักรัว โอ้ยนัง สบาย บันจุงสาว มักรัวแต่เจอ สงสารดอก จวดยี ใบเจือน อำปุบตุก โอ้ยแม่กเน โอ้จวดเจียใบเจือนนานอนเนียง อำบุบตุก โอ้ยแม่กเน ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณ มงคลสาวมงคล Studio และ เฟซบุ๊ก กับพี่น้องก็รอชม ทาง YouTube ของช่องมงคลซาวนะครับหรือ
นี่ครับ นี่ครับ มีโฆษณาให้ด้วยครับพี่น้อง
มงคลสตูดิโอ นะครับผม ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพลงเดียวนะครับวันนี้เนื่องจากว่าเรา
โอเคครับ
ไม่ได้นัดหมายกันนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับขออนุญาต สวัสดี
อืมโอเคครับพ่อโอเคครับอ่ะสุดยอดครับพ่อได้ฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงเมื่อสมัยสิบปี
นะครับผมมีอะไร เมื่อสมัยสิบกว่าปีที่ผ่านมา
สิบกว่าปีที่ผ่านมา นี่ครับก็คุณพ่อก็ยังอ่าเล่นได้
ก็ ตั้งตั้งแต่โควิดมาไม่เคยได้สัมผัส
โอ้โหเพิ่งเอามาออกมาวันนี้ใช่ไหมครับนี่
ก็อาจจะแข็ง เอาออกมาลองครอสเขาวันนี้ครับก็ได้ได้โอกาสพอดีเลย
<laughs> โอ้พอดีเลยครับพี่น้อง
<laughs> ครับ
อ่ะคุณพ่อครับเดี๋ยว เอาเป็นว่าคุณพ่อก็รับงานดนตรีเวที
รถแห่
รถแห่ ถ้ามีท่านเจ้าภาพนี่ต้องการ รถแห่เวทีเครื่องเสียงคุณพ่อไปออกงานนี่ติดต่อพ่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็
มีเฟซบุ๊กไหมครับ
ทาง มีมีครับมีเฟซบุ๊กชื่อบรรจงซาวนี่แหละครับผม
เฟซบุ๊กชื่ออะไรครับ ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ภาษาไทยครับภาษาไทยบรรจงผลเจริญครับ
นี่ครับ บรรจงผลเจริญเนาะ
ครับผม
ภาษาไทยแล้วก็
หมายเลข
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองห้า
หกสองห้า
สามเก้าสี่แปด
สามเก้าสี่แปดเนาะ
หรือจะติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก ของช่องมงคลซาวหรือมงคล Studio ก็ได้นะครับผมนะก็เครือข่ายเดียวกัน
อ๋อได้ได้ครับได้ครับนี่ครับ ครับผมก็โอเคครับ
ครับผมฝาก ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับ
นี่ครับ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผม
ครับขอบคุณอย่างสูงครับมีโอกาสก็เจอกันครับโค้งสุดท้าย
อ่ะโอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับก็คือแวะมาเล่นก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศของอ่าสำนักงานคุณพ่อเนื่องจากไม่ได้มาหานานแล้วครับ <laughs> โอเคครับพ่อวันนี้คลิปนี้ก็ผมกับคุณพ่อบรรจงซาวก็ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องมงคลซาวด์ Studio ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม